มีไซส์ครับนะนะ สวัสดีครับนะนะวันนี้เราก็มาตกปลาชะโดเช่นเคยนะครับหน้าดินนะครับหมายเดิม ที่ได้ตัวไปแล้วนะครับได้ไปสามแต้มแล้ววันนี้เป็นวันที่สี่ที่เรามาลงเมื่อวานวันที่สามเราไม่ได้ตัวนะครับปลาไม่กินเหยื่อนะครับวันนี้เรามาลงสามคันนะครับ เป็นเหยื่อปลาไหลนะครับที่หมายแม่น้ำชีนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามชมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปชมกันครับ ไปแล้วนะครับนะนะ ไปแล้วนะครับนะนะ ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนะนะ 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 เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนะนะ มีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับ เรียบร้อยครับนะนะ ออกมาครับ มีไซส์ครับนะนะตัวนี้ครับนะนะตัวนี้ โอ้โห มีไซส์ครับ มีไซส์ครับนะนะ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับนะนะ นี่ โอ้โห มีไซส์ครับ มีไซส์ครับนะนะ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับนะนะ ตัวนี้มีไซส์ครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับนะนะ นี่ครับ วันนี้ครับ นะ มีไซส์ครับ โดนแล้วครับนะนะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนะนะ มาคนเดียวด้วยครับวันนี้ครับ นะนะ โอ้ มาคนเดียวด้วยครับวันนี้ครับ โอ้โห โอ้โห นะนะครับ นี่นะครับนะนะ โอ้เหนื่อยครับ โอ้ เหนื่อยครับนะนะ นี่ครับ ชะโดครับ ไซส์ ห้ามีเนี่ยครับห้า ห้ามีเนี่ยครับ โอ้ ไซส์สวยครับนะนะ นี่ครับ สุดยอดเลยครับนะนะครับวันที่สี่ตัวที่สี่ครับ วันแรกได้สองตัว วันที่สองได้ตัวหนึ่งวันที่สามเมื่อวานไม่ได้ครับวันนี้ได้อีกครับตัวหนึ่งครับหนึ่งแต้มครับนะนะครับ สุดยอดครับนะนะ นี่ครับชะโด ไซส์สวยครับ ไดโนเสาร์ครับ แม่น้ำชีครับ นี่ครับนะนะ สวยงามครับ